มีอยู่วันหนึ่งประมาณสองปีที่แล้วสองปีที่แล้ว เป็นวันคริสต์มาสครับอยู่ๆป๊าก็บอกว่าอยากเอออยากลองมาโบสถ์ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้พอป๊ามาโบสถ์วันนั้นเนี่ยเขาก็วันนั้นผมตีกลองอยู่แล้ว พอเขาแบบว่า เอ่ออาจารย์ถามว่ามีใครอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นไหมครับอะไรเงี้ย ให้ออกมารับเชื่ออยู่ๆป๊าก็เดินออกไปครับรับเชื่อ ครับก็วันนั้นก็เป็นวันที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อบางอย่างเรารู้สึกว่ามันยากมากๆเลยแต่ว่ามันไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าครับ
My Christmas ยี่สิบห้า วัน กับหลากหลายเรื่องราว สู่ความหมาย ของวัน คริสต์มาส
ถ้าในวันนี้ใจเธอบอบช้ำ และมองไม่เห็นสักคนอยู่ตรงนั้น มีแต่ความเงียบงัน และเดียวดาย ขอแค่เธอรับ ฟัง เพราะฉันอยากบอกเธอจากใจ อยากให้รู้ยังมี คนหนึ่งเกิดมาเพื่อเธอ ทำใจ ยอมลงมาพบเจอความทุกข์และทรมาน บุตรพระเจ้า ยอมตาย เพื่อไถ่ เราด้วยความรักเพื่อให้ฉันและเธอ ได้ชีวิตนิรันดร์ ให้รักจากฟ้า เติมที่ขาดหาย ให้ใจสลายฟื้นกลายเป็นความหวัง รับพระองค์เข้ามา ข้างๆกัน และจากนี้ทุกวัน พระองค์ทำให้มีความหมาย อยากให้รู้ยังมี คนหนึ่งเกิดมาเพื่อเธอ ทำใจ ยอมลงมาพบเจอความทุกข์และทรมาน บุตรพระเจ้า ยอมตาย เพื่อไถ่เราด้วยความรัก เพื่อให้ฉันและเธอได้ชีวิตนิรันดร์ อยากให้รู้ยังมี คนหนึ่งเกิดมาเพื่อเธอ ทำใจ ยอมลงมาพบเจอความทุกข์และทรมาน บุตรพระเจ้า ยอมตาย เพื่อไถ่ เราด้วยความรักเพื่อให้เราทุกคน ที่เชื่อและวางใจ จะได้ชีวิตใหม่ จากองค์พระเยซู จากองค์พระเยซู
สวัสดีครับ ชื่อต๊ะครับ ศิวัชและเพื่อนครับผม ปัจจุบันเป็นนักร้องครับเป็นนักแสดงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับ ก็ หลักๆมีมีสองเรื่องครับที่รู้สึกว่าคริสต์มาสมีความหมายในชีวิตก็คือ หนึ่งคือวันคริสต์มาสเป็นวันที่พ่อเป็นวันที่ป๊ารับเชื่อครับ ก็คือเราเราเคยคิดว่าป๊าเนี่ยเป็น ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าตอนที่เราเชื่อเนี่ยเขาก็รู้สึกมีความแบบต่อต้านนิดนึงนิดนึงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเขาเป็นแบบว่าคนเป็นเซียนพระเป็นแบบว่าเอ่อชอบไหว้พระชอบเก็บวัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแบบ เออยากมากในการที่เราจะให้ป๊าได้รับเชื่อถึงแม้ว่าเราจะพยายามประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแต่เราก็รู้สึกในใจว่า เออมันมันคงยากมากมันยากจังเลยที่ป๊าจะมารับเชื่อแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งประมาณสองปีที่แล้วสองปีที่แล้ว เป็นวันคริสต์มาสครับอยู่ๆป๊าก็บอกว่าอยากเอออยากลองมาโบสถ์ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้พอป๊ามาโบสถ์วันนั้นเนี่ยเขาก็วันนั้นผมตีกลองอยู่แล้ว พอเขาแบบว่า อาจารย์ถามว่ามีใครอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นไหมครับอะไรเงี้ย ให้ออกมารับเชื่ออยู่ๆป๊าก็เดินออกไปครับรับเชื่อ ครับก็วันนั้นก็เป็นวันที่ทำให้เรารู้สึกว่า บางอย่างเรารู้สึกว่ามันยากมากๆเลยแต่ว่ามันไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าครับและพระเจ้าก็มีเวลาที่เหมาะสมขนาดแบบเราคิดว่าป๊าน่าจะรับเชื่อยากมากแต่สุดท้ายป๊าก็มาเชื่อ พระเจ้าในวันคริสต์มาสพอดีครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นวันที่พระเจ้าทรงทำให้เราเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าพระองค์ทรงอยากให้เป็นครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมเคยเรียนโรงเรียน โรงเรียนคริสต์มาก่อนตอนนั้นตอนนั้นเป็นโรงเรียนเอ่อเป็นคาทอลิกมั้งครับแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้เป็นคริสต์นะครับแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า คริสต์มาสเนี่ยผมชอบผมชอบเดือนธันวาผมชอบช่วงคริสต์มาสมากเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยจะเป็นวันหยุด เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่แบบอากาศหนาวแล้วโรงเรียนก็มีแต่วันหยุดเรารู้สึกว่าในความทรงจำของเราคริสต์มาสมันมีดีตรงที่มันเป็นวันหยุด แล้วมันก็มีดีตรงที่เราไม่ต้องเรียนหนังสือในตอนนั้นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออดีจังไปโรงเรียนช่วงคริสต์มาสไม่ต้องเรียนหนังสืออะไรเงี้ยครับ แต่ว่า ตอนนั้นตอนที่ยังเป็นเด็กเรารู้สึกว่าคริสต์มาสมีมีประโยชน์แค่นั้นครับ <laughs> ในสำหรับเราในตอนนั้นแต่ว่าพอตอนที่เราได้มาเป็นคริสเตียนคริสต์มาส มีความรู้สึกที่แตกต่างออกไปนะครับเพราะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเราขอบคุณพระเจ้าที่ที่พระเยซูได้ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ที่พระเยซูได้แบบยอมตายเพื่อเราแล้วมันทำให้แบบทุกครั้งที่กำลังจะเข้าคริสต์มาสเนี่ยมันไม่ใช่แค่วันหยุดหรือมันไม่ใช่แค่เทศกาลต่อไปแต่มันคือวันที่ทำให้เราได้ระลึกถึงแบบความดีความเสียสละของพระเจ้าครับผม ถ้าขอสิ่งหนึ่งได้ในวันคริสต์มาสอยากจะขออะไรก็ ขอให้มีคนรู้จักพระเจ้ามากขึ้นครับ ใช่ครับอยากขอให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่รอบตัวเราได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น อยากขอให้เอ่อ เขาได้มีโอกาสมาโบสถ์แล้วก็ขอให้ทุกครั้งที่เราพูดถึงเรื่องราวพระเจ้าเนี่ยเรื่องราวพระเจ้าได้เข้าไปสู่ในหัวใจของเขามากขึ้นมากขึ้นครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นนักดนตรี ทุกคนใช่ครับเวลาที่เราไปเล่นดนตรีอะไรเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เพื่อนๆที่เป็นนักดนตรีเนี่ยได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นถ้าเกิดว่าจะขอสิ่งหนึ่งได้ในวันคริสต์มาสปีนี้ก็ อยากให้เพื่อนๆรอบตัวได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นครับผม ครับผมก็สำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับพระเจ้ากำลังจะตัดบางอย่างแล้วก็พระเจ้ารักคุณนะครับเราถึงได้มาเจอกันในคลิปนี้ยังไงก็ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับในวันคริสต์มาสมากๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นก็อธิษฐานกับพระเจ้าได้เลยตอนนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas นะ Happy New Year ครับผม